เองนะคะทุกคนหนึ่งกระปุกก็สั่งได้สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะวันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะส่งฟรีด้วยสั่งไปแล้วครับสามกระปุกอู้หู
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเจเจอะไรนะอ่านอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
คุณ
แรม
คุณแลมเหรอคะ
แรม
คุณแลมนะคะอยู่ดูอยู่ต่างประเทศโอ้โหต่างประเทศนี่แบบว่า
ดูต่างประเทศไม่เห็นตะกร้า
ลำ
นี่เห็นใจมากเพราะว่าต่างประเทศเขาจะไม่สามารถกดตะกร้าได้
อ่า
ถ้าต่างประเทศกดเข้าหน้าช่องของแบรนด์ค่ะแล้วทักหาน้องแอดมิน
อ่
อืม
อ่าน้องแอดมินดูแลให้
า พิมพ์ไปใน TikTok ว่ามิโซใช่ไหมคะก็น่าจะขึ้นนะคะแล้วก็คุยกับแอดมินได้เลย
มิโซใช่ค่ะ ใช่น้องแอดมินดูแลให้
อันนี้ก็จะสั่งได้
หรือว่าใครที่จะกดตะกร้าให้ผมก็ได้นะ
อ๋ออุ้ยเพราะว่าพี่ท็อป
ใช่พี่ท็อปได้
พี่ท็อปได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย
ทำคอมมิชชั่นใช่
มีคนถามอยู่ว่ากดตะกร้าให้พระเอกได้ไหมสั่งให้พระเอกได้ไหมมีคนถามอยู่
เออ
อุ้ย
โอ
จะเป็นการยินดีมากเลยครับ
้
เป็นการยินดีมากเลยสั่ง
เออเห็นไหมล่ะ
วันนี้ถ้าสมมติว่าหลายคนที่ทานวิตามินมาแล้วยังไม่เจอวิตามินตัวไหนที่มันคลิกกับผิวตัวเองอะค่ะเหมือนทานแล้วก็ยังเฉยๆนิ่งๆลองเปิดใจให้ตัวนี้ค่ะใช่
อ่า
ค่ะ
เขาบอกว่ากดถ้าเกิดกดสั่งให้ต้องทำยังไง
อ๋อแม่ลำดวน
ก็คือกดตะกร้าเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเหมือนเดิมได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวออเดอร์ไหนก็คือโน้ตมา
โน้ต
อ่าโน้ต
โน้ตมาแล้ว
มา
โน้ตโน้ตออเดอร์นะครับ
ก็จะส่งไปที่อยู่พี่ท็อปให้ใช่
อ่า
ค่ะ
อ่าโน้ตโน้ตเลยนะครับ โน้ตเลย
นี่
ไม่ใช่ว่า
พอ
เอ้า
ไม่ใช่ว่าซื้อเปย์แต่ผมนะดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนทานเองด้วยนะ
คุณเฟิร์สบอกแล้วว่าจะออกเอฟให้พี่ท็อปเลย
อ๋อ
โอ้ยน่ารักมีความเป็นห่วงด้วย
งั้นพี่เอฟไปให้พี่ท็อปเลยนะคะออเดอร์ของพี่เฟิร์นใช่ไหมคะให้พี่ท็อปเลยใช่ไหมพี่เฟิร์ส
เฟิร์สพี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สให้พี่ท็อปเลยอ่ะเดี๋ยว cap ก่อน
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะตายละโกกิ
ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วพี่ท็อปทั้งขายเก่งทั้งแบบโอ้โห
เออ
พี่พี่กี่คำมันขึ้น
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
น่าจะได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้อยู่
อ่
โอเคได้อยู่
ได้อยู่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 สั่งวิตามินแถมพ่อค้าไหมคะอุ้ย
าอ่าโอเค อ่าทุกคนตอนนี้มันขึ้น
ต้องสั่งเท่าไหร่
มันขึ้นเตือนแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่กำลังสนใจอยู่
อ่า
แล้วก็อยากซื้อให้ทุกคนกดตะกร้าซื้อตอนนี้เลยนะครับกดตะกร้าซื้อตอนนี้เลย
ค่ะ ใช่
ไม่ต้องลังเลสิ่งที่คนซื้อไปเนี่ย ในจำนวนเงินสามกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย มันไม่ได้มีผลดีต่อใครเลย มันคุณจะได้ผลดีไปต่อคุณ
อ่า
นะครับ ซึ่งสามกระปุกเนี่ย คุ้มมากเก้าสิบเม็ด
ใช่พี่ท็อปคือมันเยอะมันเยอะมากเลยนะ
เก้าสิบเม็ดเลยนะครับเก้าสิบเม็ดเลย
เยอะมาก
หาได้ยากมากนะครับเปิดใจดูแลตัวเองกันนะครับ
ค่ะ
ลองทานดู รับรองว่าทุกคนจะได้ทานต่อ ถ้าเกิดมันได้ผลดีแล้วทุกคนก็จะแบบใจชื้น ให้ทานตามที่น้องโกกีบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดอยากเห็นผลเร็วคือ เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองแคปซูล
สองแคปซูล อุ้ยเหมือนชื่อเพลงเลยเช้าสอง
เออ เออ เช้าสองแลงสองอ่ะ คุณคุณเลย
เออคุ้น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 เหมือนชื่อเพลง
ลองทานดูเช้าสองแคปซูล เย็นสองแคปซูลเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ทุกคนเห็นผลได้เร็วมากขึ้นนะครับ เห็นผลได้เร็วมากขึ้น เอาวิตามิน
เอาวิตามินให้พระเอกเอาเสื้อให้พี่
ให้เอาเสื้อ
อ๋อ
โอ
อ๋
โอเค
เคโอเค โอเคโอ
โอเค
อพี่ต้อง
เค
ได้ค่ะรับทราบค่ะเอาวิตามินให้พระเอกเอาเสื้อให้พี่โอเค
เปลี่ยนชุดแล้วไหม ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วไหม เดี๋ยวหนูขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ได้ได้ได้อ่ะอ่ะไปเดี๋ยวน้องโกกีจะต้องแบบไปธุระต่อเหลือพี่ท็อปคนเดียวค่ะ
อ่ะฮะ ได้นะครับ
มา
มาเลยครับ มาเลยผม
มาเลยพี่ท็อปสู้
ผมก็เก่งครับ ผมก็เก่งในการขายเหมือนกันเน
ขายเก่งมากหนูไม่รู้ว่าหนูวันนี้เหมือนหนูไม่มีประโยชน์
มา
เฮ้ย มาครับทุกคนพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมไลฟ์สด ของผมตอนนี้อยู่นะครับก็ อย่างที่บอกอย่างที่น้องโกกิได้พูดไปหมดแล้วนะครับวิตามินดิฟผิวมิโซนะครับซึ่งเป็นวิตามินที่ ดูแลสุขภาพผิวของเรา ทั่วร่างกายเลยไม่ใช่แค่ผิวหน้าอย่างเดียวผิวกายเราด้วยนะครับก็ดูแลทั่วทั้งร่างกายเทียบเท่ากับการที่ทุกคนเดินเข้าไปดิฟผิวที่คลินิกเลยซึ่งผมมีความรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆเลยนะครับสะดวกมากจริงๆสำหรับคนที่ดูแลผิวแบบแบบผมผมก็ดูแลตัวเองนะดูแลผิวเหมือนกัน ผมถือว่าเป็นสิ่งที่สะดวกมากเพราะว่าเราสามารถทานอยู่บ้านได้เลยตื่นเช้าขึ้นมากินเลยแล้วก็ก่อนนอนทานได้อีกนะครับไม่ต้องเสียเวลาออกไปคลินิกไม่ใช่ว่าการไปคลินิกไม่ดีนะแต่เพียงแค่ว่าการที่เราทานอยู่บ้านแบบนี้เราสะดวกกว่าไงในความรู้สึกของผม วันนี้มีโปรโมชั่นคือหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทสามารถกดตะกร้าได้เลยนะครับหนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุกเสียเพียงสาม สามร้อยเก้าสิบบาท เราไม่พอนะครับยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสองกระปุกอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทแถมเหรียญหลวงพ่อรวยให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นสามกระปุกอันเนี้ยผมว่าโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มที่สุดเลยเท่าที่ผมได้พูดมาเนี่ยคือสามกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แถมเสื้อมิโซมีลายเซ็นของผมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุ้มเพราะมีลายเซ็นผมนะครับอันนี้ผมคุ้มว่าสำหรับผมคือคุ้มที่เนี่ย ได้สามกล่อง ซึ่งกล่องหนึ่งมีสามสิบแคปซูลก็รวมทั้งหมดเก้าสิบแคปซูลเลยนะทุกคน เก้าสิบแคปซูล คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหาได้ยากมากแล้วที่สำคัญคือเราไม่ต้องไปทานอาหารเสริมที่ มันมันแยกอ่ะมันแยกมันแยกความอ่าเขาเรียกอะไรมันแยก มันแยกสรรพคุณซึ่งปกติอ่าส่วนผสมของกลูตาไทโอนคอลลาเจน หรือว่าอ่าวิตามินซีเนี่ยมันจะต้องแยกมันจะต้องแยกทานแต่ มิโซตัวนี้ รวมทุกอย่างไว้ในนี้หมดแล้วนะครับ รวมทุกอย่างไว้ในในแคปซูลตัวนี้ทั้งหมดแล้ว
พี่ท็อปสู้ๆนะคะ
พี่ท็อปสู้ๆอ่ะนะน้องกุ๊กกี้
น้องกิจะไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะพอดีว่าติดอ่างานของทีมในค่ายต่อ
อ่า อืม
ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะพี่ท็อปเราจะได้เจอกันอีกไหมอ่ะ
ได้เจอกันอีกไหมเจ
เจอเจอ
ได้เจอ
เจอ
อ
แล้ว
เอ้ย
แม่แม่แซมมาบอกว่าพี่ท็อปอะคิวแบบคิวแบบคิวทองแบบหา
โอ้
หาคิวแบบมาเจอยากมากกว่าจะได้คิวนี่ขอไปสองเดือน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเต้นหน้าห้างโตเกียวมิวสิกแล้วก็เจอพี่เอง
โอ
เดี๋ยวพี่ไปเต้นหน้า
ยี่สิบแปดนี่
้
ห้าง
ไงยี่สิบแปดนี้
เจอเจอเจอแบบไม่ต้อง
เปิดวงเห
เปิด
ไปเต้น
รอเปิดเปิดวงเหรอ
วง ยี่สิบแปดเปิดวง
ยี่แบบเปิดวง
เปิดวงเปิดวงโตเกียวหรือเปิดวงผม
ปฐมเอ้ยระเบียบ
ระเบียบ
อ่า
อ่าเดี๋ยวนะปฐม
ปฐมมา
เราจะไปไปกับพี่ต้อม
เอามันยี่แปดมันนานไปไหมอ่ะ
ยี่สิบแปด
นานไปเนาะนานไปเนาะเออเดี๋ยวเราค่อยเจอกันเราอยู่ขอนแก่นด้วยกันช่วงนี้
อ่าได้ค่ะยังไง
โกกีอยู่ขอนแก่นใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ค่ะอยู่ขอนแก่นตลอด
โอเค
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปนะคะที่มาสนุกกันวันนี้
ไปเจอ ครับ ขอบคุณโกกีด้วยเหมือนกันครับ
ขอให้ได้ออเดอร์ปังๆนะคะพี่ท็อปแล้วมีโอกาสไว้ไปเจอกันใหัม่อีกรอบหนึ่งขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คร บ ครับผม
พี่หมูอย่าลืมโทรศัพท์เครื่องนี้นะ
นกไล่
มาครับมาครับมาครับได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วทุกคน
มาพี่ท็อปบอกว่าโซโล่เดี่ยวก็ได้
กด F โกกีน่ารักมากเขาบอก
ต้องเดียว พี่ต้องเอาไหม
อ่ะตอนนี้นะครับ ก่อนที่
เอาเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวพี่เอกสั่งให้
ช่องจะ
ช่องจะ
ได้ ช่องจะ
ช่องจะ
ช่องจะไปแล้ว
จะปิวช่องจะปิว
อ่าเพราะฉะนั้น ทุกคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ กดตะกร้าได้เลยตอนนี้หนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบ สองกระปุกเจ็ดร้อยแปดสิบ สามกระปุกโคตรคุ้มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมเสื้อพร้อมลายเซ็นครับมาครับกดครับกดครับ
ทำไมพี่ท็อปขายเก่งขนาดนี้คะเนี่ย
ใครที่ ใครที่กำลังลังเลใจอยู่ ตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปนะครับตัดทิ้งไปเลยกดครับกดสิ่งที่คุณจะได้ไปไม่ใช่แค่การเสียเงินการเสียเงินแลกกับสุขภาพผิวที่มันดีผมคิดว่ามันคุ้มมากคุ้มค่าที่สุดโคตรคุ้มค่าเลยนะครับ มามามาตอนนี้กำลัง
ได้ไหมพี่ท็อปนั่งนั่งไหมคะปรับจะได้ปรับกล้องลง
ไม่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 ครับผม
ไม่นะโอ้โหเอเนจีล้นมากวันนี้จริงๆอ่ะกระปุกเดียวก็ได้ลองเปิดใจลองดูก่อนใช่ไหมคะพี่ท็อปเดี๋ยววันนี้ก็จะให้พี่ท็อปกลับไปทานเหมือนกันจะได้อยู่ทานวิตามินเป็นกำๆค่ะ
ใช่ครับ อือฮึ ดีเลยดีเลยครับขอบคุณมากๆเลย
ดีนะคะ จะได้ทานแค่เช้าสองก่อนนอนสองเท่านั้นค่ะ
อยากให้ทุกคนเปิดใจหนึ่งกระปุกก็ได้แต่ที่ผมแนะนำโปรโมชั่นอ่ะผมว่ามันคุ้มไงครับผมเลยอยากแนะนำทุกคนไปเป็นโปรโมชั่นแต่ว่าใครที่อ่ายังลังเลใจอยู่โอ้ยอยากลองว่าจะดีจริงหรือเปล่าหนึ่งกระปุกก็ได้ครับหนึ่งกระปุกก็เนี่ยถ้าเกิดคุณทานตามที่อ่าเขาบอกตามที่โกกีบอกเนี่ยเช้าสองเย็นสองเนี่ยมันจะเห็นผลเร็วมันจะเห็นผลเร็วตั้งแต่เจ็ดวันแรกคุณจะสัมผัสได้เลยว่าสุขภาพผิวจะดีขึ้นอย่างที่ผมบอกไปว่าบางคนที่มีผิวขาวเนี่ยผิวขาวใสก็จริงแต่ว่าคำคำว่ามีออร่าเนี่ยเข้าใจไหมครับเราเราจะเราจะเราจะเห็นได้ใครที่มีผิวขาวแล้วแบบผิวค่อนข้างแห้งเนี่ยอ่าผมคิดว่า
ใช่ค่ะ
อะไรนะ
ให้ดูเฉย
พี่พี่ต้องตาช่วย
ไม่พี่ต้องกำลังบอกอะไรนะอ๋อหมายถึงจะให้บอกผลลัพธ์การทานใช่
พี่ต้อง
อืม
ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ผลลัพธ์การทานนะครับก็เนี่ยอย่างที่ผมเคย อ่าดิฟผิวตามคลินิกมาเงี้ยมันก็จะมีสรรพคุณทำให้สุขภาพผิวเราดีขึ้นนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราทานมิโซตัวนี้ไปนะครับจะทำให้ผิวเราอ่าลื่น ชุ่มชื้นขึ้นชุ่มชื่นชุ่มชื้น
สรุปมันต้องชุ่มอะไรคะ
ต้องชุ่มอะไรดีอะบอกหน่อย ผมต้องชุ่มอะไรดี มันทำให้สุขภาพผิวเราดีขึ้นตั้งแต่สามวันแรกเลยถ้าเกิดกินเช้าสองแคปซูลเย็นสองแคปซูลนะครับสำหรับเจ็ดวันผิวก็จะเรียบเนียนที่สำคัญคือรูขุมขนบนใบหน้าเราเนี่ยสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างเนี่ยถ้าเกิดคุณทานอาหารเสริมตัวนี้ไปจะค่อยๆสัมผัสได้เลยว่ารูขุมขนเรามันจะแคบลงนะครับมันจะแคบลงหลังจากสิบสี่วันเนี่ยผิวจะใสแบบเล่นแสงฝ้าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าผมคิดว่า น่าน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าแสงแดดประเทศไทยเรามันแรงอะเนาะ ปัญหาฝ้านี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่แก้ยากนะ ผมจะบอกเลยว่าคนที่เป็นฝ้าเนี่ย แก้ปัญหาได้ดีที่สุดคือ แก้ปัญหาจากภายใน
ใช่ค่ะพี่ท็อป
นะครับผมจะบอกเลยแก้ปัญหาจากภายในคือเห็นผลได้ดีที่สุดซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นฝ้าด้วยเหมือนกันอืม
พี่โอพี่โอลิเวียบอกว่าสั่งหกกระปุกไปค่ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้ขอบคุณค่ะอันนี้
เสื้อสองตัวเลยวะเนี่ย
มากๆเลย
พี่โอลิเวียอยู่เมืองนอกนี่
เออแกอยู่อยู่เมืองนอกนะครับอยู่เมืองนอก
อยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ อ๋อก็คือเอาวิตามินให้พี่ท็อปพี่เอาเสื้อเหมือนเดิมไหมคะ
เออน้องก็ขี่มาคอมเมนต์ด้วยสู้ๆนะของเขาดีจริงเอ๊ะดีจริงดีจ่ริง
นี ถึงแม้ตัวจะไม่อยู่แต่คอมเมนต์ก็ยังมา
ถ้าไม่ดีไม่กล้าแนะนำเนาะบอกไว้ก่อน
นี่
การที่แบบว่าจะได้มาขายหรือส่งเสริมผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะก็ศึกษามาก่อน ซึ่งเราศึกษามาดีแล้วว่าผลิตภัณฑ์ดีนะครับ เราก็ขาย เพราะฉะนั้นทุกคนกดสั่งครับ กดตะกร้าตอนนี้ครับ กดตะกร้าให้ผมเห็นขึ้นว่ากำลังซื้อให้ผมชื่นชื่นใจหน่อยครับ
กำลังจะซื้อ <laughs>
<laughs> อ่า
ใครยังไม่มั่นใจเข้าไปดูรีวิวที่ตะกร้าสินค้าได้กัน
เข้าไปดูรีวิวที่ตะกร้าได้นะคะ
เราได้ห้าดาวเต็มเลยครับ
อ๋อในตะกร้ามีรีวิวด้วยนะครับ
ใช่
โอ้ยขอบคุณมากเห็นขึ้นขึ้นจริงๆด้วยกำลังซื้อจริงๆด้วย
เหมือน เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รีวิวใต้ตะกร้าค่ะ ก็จะมีบอกเลยว่าแบบทานไปแล้วเป็นยังไงแบบไหนบ้าง นั่นคือรีวิวจริงๆเลยค่ะ
อ่าฮะ สามารถไปดูรีวิวได้นะคร
ถูกต้อังค่ะ
บ อืม
ได้เลย
เนาะ
มีแต่คนชมว่าพี่ท็อปนาราขายของเก่งมาก
จริงเหรอครับนี่คือขายเก่งใช่ไหมนะ
ขายเก่งนะใช่ไหมคะพี่ต้องตาคิดว่าขายเก่งนะ เอาพี่ต้องตาหัวเราะ
เก่งเหรอพี่ต้องอันนี้ผมขายของเก่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ขายเก่ง
เอา
เก่ง
พี่เฟิร์นบอกว่าพี่เฟิร์นบอกว่าสั่งสามกระปุกเอาให้
<laughs> เก่งเก่ง
เออ
พี่เอกโอ้โหพี่ท็อปได้หกแล้วนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับแม่อายุห้าสิบหกลองทานมาได้สี่วันหน้าดูเริ่มสดใสขึ้นตามมา
พี่ท็อปโอ้ ตามมา
เพราะอ๋อจากกินจากจากน้องโกกี
โอ
โอ
อ๋ออันนี้
้ได้ห้าสิบ
้ขอบคุณ
อันนี้
หก
ค่ะ
อันนี้คือรีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับอันนี้คือรีวิวจากคนที่ทานจริงนะครับ
ใช่ค่ะ
สั่งอีกสักกระปุกให้พระเอก
อืม
โอ้ใส่สามกระปุกให้พระเอกกดตะกร้าได้เลยค่ะ
แม่อมร
กดตะกร้าได้เลย
อ๋อแม่แม่อมรฝากสั่ง
อ๋อสั่งมาสั่งมาทดลองแล้วใช่ไหมครับอืม
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ตัวนี้
คุณแม่คุณแม่กดสั่งไม่เป็นเหรอครับไอ้นั้นแม่กดสั่งไม่ได้ใช่ไหม
สงสัยสงสัยแม่ออนสั่งไม่เป็นให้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 คุณเฟิร์สสั่ง
อ๋อ
อ๋อให้คุณเฟิร์สสั่งให้เหรอครับ อ่าครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลย
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ จริงๆทานได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปก็ทานได้เลยค่ะพี่ท็อปใช่
สิบห้าปีขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าเด็กๆอ่ะเหมือนเราทานเพื่อตุนไว้ในวันที่ถ้าเราจะเสื่อมอ่ะเราก็จะเสื่อมช้าพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยมันก็จะยังอยู่ใช่
อือฮึ อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่าเข้าใจเพราะว่าช่วงวัยสิบห้าเนี่ยคอลลาเจนในร่างกายก็ก็ยังมีและทำงานได้อยู่แต่ถ้าเกิดเราจะอยากให้มันทำงานได้คุณภาพดีมากขึ้นก็อาหารเสริมก็ช่วยได้ถูกไหม
ยังมีค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะ อาหารเสริม
ผมชอบผมชอบตรงนี้มากเรื่องเรื่องที่แบบว่าช่วยอ่า ดูแลผิวเราเวลาที่เราออกแสงแดดอ่ะ
ใช่ค่ะ พี่ท็อปสังเกตเวลาเจอผู้หญิงผู้หญิงบางคนขาวนะ แต่พอออกแดดแล้วมันดูไม่มีออร่า มันดูแบบแห้งๆแบบผิวใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ผิวแห้งผิวแห้ง
ใช่ผิวไม่ฉ่ำแต่ผู้หญิงบางคนอ่ะหรือบางคนอ่ะผิวไม่ได้ขาวนะ ผิวแค่ใสแต่เวลาออกแดดแล้วผิวสวยมาก
อืม
ใช่ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ้าผิวขาวแล้วเนียนแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องทานก็ได้ก็ก็ไม่ใช่นะครับ
ก็ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือมันจะดูแลให้ให้สุขภาพจากผิวเราที่ขาวอยู่แล้วที่ใสอยู่แล้วมันก็ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมมันดูมีออร่ามากขึ้น
ใช่ผิวมันจะอุ้มน้ำแล้วก็ชุ่มน้ำมากขึ้น
อ่า
ใครที่ทำงานตากแดด พี่ท็อปเคยเห็นคนออกแดดแล้วเขียวปะ
เคยเคยเคย
<laughs> เคยเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ใครที่ออกแดดแล้วเขียวอ่ะ ทานตัวนี้ก็ช่วยเพราะว่ามีตัวส้มสีเลือด ส้มสีเลือดมันมีงานวิจัยรองรับค่ะพี่ท็อปว่าถ้าตัวเนี้ยมันจะช่วยป้องกันผิวเราจากการโดนรังแสเอ่อรังสี
อ่า
ยู วีได้
อ่า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่เขาวิจัยออกมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่ขึ้นลำบนเวทีก็
ใช่ พี่ท็อปจะต้องแล้วเดี๋ยววันนี้เอากลับไปเลย
ก็เออ
พี่ต้องตาด้วยนะคะต้องแล้วต้องแล้ว
จะต้องจะต้องจะต้องได้ลองแล้วจะต้องได้ลองแล้วที่สำคัญ่
ใช
สาเหตุที่ผมต้องทานอาหารเสริมนะสำหรับตัวผมเองนะคือผมออกแสงหน้าเวทีแสงหน้าเวทีแรงและสองคือผิวผมแห้งผมเป็นคนผิวแห้งมากครับซึ่งผมได้กินอาหารเสริมเนี่ยผมทำทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผิวผมชุ่มชื่นขึ้นผมผมพูดถูกใช่ไหมชุ่มชื่นหรือชุ่มชื้น
ได้หมดได้หมดเลยค่ะ
ชุ่มชื้นเลยได้หมดเลย
สดชื่นก็ได้
ผิวผมแบบหมายถึงว่าอุ้มน้ำแบบว่าน้ำในผิวดีขึ้นสังเกตได้ชัดเจนคือเวลาที่ผมแต่งหน้ามันทำให้เครื่องสำอางมันติดหน้าผมดียิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ บางบางทีเราแต่งหน้าเหมือนผิวมันอ้วกเครื่องสำอางอะพี่ท็อปใช่ไหม
ใช่มัน คือคือแบบว่าภาษาอีสานกับท่าแป้งบ่เข้าหน้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ เหมือนแป้งก็อยู่ส่วนแป้งผิวอยู่ส่วนผิวค่ะใช่ค่ะ
จริงครับ ผิวเราจำเป็นที่ต้องแข็งแรงด้วยที่จะทำให้การแต่งหน้าของเราออกออกมาได้ดีซึ่งสำหรับคนที่อยากทุกวันนี้คือแบบแบบเทรนเกาหลีเข้ามาแรงเนาะเกาหลีเขาชอบแต่งหน้าแบบโทนธรรมชาติบางเบา
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ซึ่งคุณจะแต่งหน้าโทนนี้ได้ต่อเมื่อผิวในน้ำนี่ผิวคุณแบบดีผิวคุณชุ่มชื้นผิวคุณผิวคุณเด้งเท่านั้นคุณถึงจะทำทำแบบนี้ได้
ถูกต้อง ถูกต้องเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเนี่ยมันมันมันก็ตอบโจทย์ได้ได้หลายอย่างนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้บอกไม่ไม่ใช่การป้ายยาแต่เป็นเป็นสิ่งความจริงเป็นความจริงที่แบบว่าเออบอกเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ
ถูกต้อง เหมือนเหมือนในยุคนี้แบบเอาแค่เรากินอาหารอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ
ไม่พอ
มันถึงมันต้องทานอาหารเสริมเข้าไปด้วย
เพราะว่าอาหารที่มีผลดีต่อผิวอะคือเราต้องทานเยอะมากมันถึงจะแบบร่างกายถึงจะได้จะนำไปใช้ได้จริง
ถูกต้อง จริงค่ะ ต้องทานแบบเป็นกำกำแบบซึ่งเราก็กินไม่ไหวกินผักทีนึงไปหลายๆกิโลอย่างเงี้ยเราก็ไม่ไหว
อืม กินไม่ไหวกินไม่ไหวครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเป็นตัวช่วยดีๆ เป็นทางลัดที่มาช่วยทุกคน
อืม
มีแต่คนมาชมใครเก่งมากพระเอกผิวดีจร
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลย
ิงโอ้ ยังไม่หนูยังไม่เคยดูพี่ท็อปแบบอยู่บนหน้าเวทีระเบียบเลยเดี๋ยวหนูจะ
ต้องลอง
จริงเหรอครับ
ต้องหาโอกาสมาดู
อยากพี่
หาหาโอกาสไปดูหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
อยากฟังพี่ท็อปร้องไอ้ร้องสดสักเพลง
โอ
เว้
เออให้แบบ
้
ยแบบหนูก็ไปแบบนั่งดูดูแบบโอ๊ยพี่ท็อปแบบร้องเพลงแบบเพราะมาก
เออ สมฉายา
สมฉายาค่ะ
อ่ะ
เพลงเสียงอ้อน
ฉายาพี่ท็อปคืออะไรคะ
พระเอกหมอลำเสียงอ้อนครับเออ่
นี
ไม่รู้อ้อนจริงหรือเปล่า
ขอถามที่มาได้ไหมคะทำไมถึงบอกเป็นพระเอกหมอลำเสียงอ้อน
เขาบอกว่าเสียงผมแบบออดอ้อนออดอ้อนหัวใจออดอ้อนอยากแบบให้มาหาอะไรเงี้ยครับ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าเขาตั้งไปพอให้คล้องจองกับชื่อตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจ
งั้นขอขอหนึ่งแมทค่ะ พี่บีหรือแม่แม่คนไหนอยากเห็นพี่ท็อปอ้อนบ้างไหมคะนี่อยากเห็นพี่ท็อปอ้อนไหมคะเดี๋ยวให้พี่ท็อปอ้อนให้ฟังเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวรออ่านคอมเมนต์เลยค่ะเดี๋ยวหนูรออ่านคอมเมนต์จริงค่ะ
นะ โอ้ยผมก็
พี่เบาดี
อุ้ยว้าวดี จริงค่ะการันตีจริงค่ะ
การันตี
โอ้โห
โอ้อันนี้การันตีจากผู้ใช้จริงไหมเนี่ยผู้เห็นจริง
ค่ะ
เดี๋ยว
ไหมเนี่ย
มาเดี๋ยวใครอยากฟังพี่ท็อปอ้อนบ้างคะเดี๋ยวคนคอมเมนต์จริงค่ะ จริงค่ะ จริงค่ะ น่ารัก
จอบดูเก่งมากครับจอบดูเก่งมาก
เราจะต้องแบบมูการันตี แต่แต่ว่าเวลาซ้อมทีนึงเห็นพี่ต้องตามบอกว่าตอนนี้เริ่มเลิกแบบตีสองตีสามแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มเริ่มซ้อมแบบสมจริงบนเวทีอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้เราแบบปรับเปลี่ยนร่างกายด้วย เพราะว่าที่จริงเราทำงานในช่วงเวลากลางคืน
ค่ะ
แล้วก็จับเวลาดูว่าเออเฉลี่ยเวลาว่ากว่าจะถึงเช้าสอดลำสอดแจ้งเนาะ
จ้ะ
เราจะเวลาการแสดงของเราทั้งหมดมันจะถึงเช้าไหม หรือว่ามันเกินจะได้มีการตัดมีการเพิ่มอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเลย
อื ม มีคนบอกว่าอยากได้ยินอยากฟังเสียงอ้อนอยากฟังเสียงพระเอกอ้อนโอ้
โอ้โห
อ่าถ้าอ้อนแต่ถ้าอ้อนต้องสั่งไหมฮะ
ยอ้อน ถ้าอ้อนเราสั่งไหมคะกระปุกเดียวก็ได้
ใช่ ถ้าถ้าผมถ้าผมอ้อนแล้วจะสั่งกันไหมล่ะแค่นั้นแหละ
อะกระปุกเดียวก็ได้ เออ
ผมอ้อนแล้วจะสั่งไหมครับ
เออ
ใช่
นี
อืม
่
เผื่อเผื่ออ่ะจะบอกโปรโมชั่นอีกรอบนึงสำหรับเผื่อคนที่กำลังเข้ามาดูใหม่แล้วกันหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทครับ โปรโมชั่นสองกระปุกแถมเหรียญหลวงพ่อรวยไปอีกหนึ่งนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาท กับโปรสุดท้ายสามกระปุกโคตรคุ้มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แถมเสื้อมิโซนะครับ พร้อมด้วยลายเซ็นของผมนะครับ ที่บอกว่าคุ้มนี่ไม่ใช่ลายเซ็นผมนะ คุ้มที่นี่ผลิตภัณฑ์ครับ ผลิตภัณฑ์เขาดีแล้วก็คุ้มที่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยได้ถึงสามกระปุกเก้าสิบแคปซูลเลยนะครับอืมเพราะฉะนั้นห้ามลังเลกดสั่งตอนนี้ครับ
อันนี้ถือว่าอ้อนหรือยังคะ
อันนี้ยังไม่อ้อนครับอันนี้
อ๋ออันนี้ยังไม่อ้อนอ๋อ
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังทำการข่มขู่อยู่ให้ให้ให้ซื้อให้ซื้อนะครับ
อันนี้อันนี้ขู่กระโชกอยู่
ให้ทุกคนซื้อนะครับ ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากให้ผมเหนื่อยนะครับ ทุกคนต้องต้องช่วยผมซื้อนะครับ ผมจะได้แบบนั่งยิ้มหวานๆอย่างเดียวเออมีคนซื้อแล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะอย่างเงี้ย
เออนี่
อันนี้ถือว่าเป็นการอันนี้ถือ
พี่ท็อปพี่
ถือว่าเป็นการอ้อนนะครับเนี่ย
พี่อันนี้เป็นการอ้อนหรือเปล่าคะคือยังไงคะเอออ่ะพี่ท็อปอ้อนหน่อยได้ไหมคะแม่แม่อยากได้ยิน
พี่ๆแม่ๆทุกคนครับ วันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ผมแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนสุขภาพผิวดี สุขภาพผิวแข็งแรง ออกเดินออกจากบ้านสวยหล่อทุกคน ผมถึงแนะนำทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารำคาญผมนะครับ แล้วก็ช่วยผมซื้อด้วยนะครับ ได้ไหมครับ
ละลายบอกเลยว่าละลายมีคนบอกว่าคุณน่ะคำว่าคำจา
โอ้ ผมก็แอบเขินอยู่นะเวลาว่า
โอ้ยน่ารักแท้เสียงอ้อนนี้แหมโอ้ยพี่ดอกคนบอกว่าละลายละลาย
มันละลายหมดแล้ว
ละลายหมดแล้วค่ะละลายหมดแล้วนี่ป้าน่ารักโอ้โหเอาแล้วพี่ท็อปเขินตัวเองค่ะทุกคน
เขินแล้วพี่ต้องทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย ปกติก็
บิดไปเลขแปด
เอาจริงมีฉายาว่าเป็นพระเอกหมอลำเสียงอ้อนก็จริงนะ แต่ว่าไม่ค่อยมีโมเมนต์ที่แบบว่าอ้อนอันนี้ <laughs> จริง แต่กับผมพี่ๆทุกคนที่รับรับชมอย่างเงี้ย ทุกคนจะรู้ว่าผมไม่ค่อยแบบพูดอ่อนหวานแบบนี้เท่าไหร่
ปกติพูดแบบไหนคะ
ก็จะพูดแบบว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยเพอเท่าไหร่ แต่ว่าชอบพูดคุย
พี่ท็อปอะนะคะพูดไม่เพราะ
ก็ไม่ไม่ถึงกับพูดหยาบ แต่ว่าหมายถึงว่าก็ไม่ได้พูดแบบครับจ๊ะจ๋าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้
อ๋อก็
ไม่ได้พูดหวานอะไรเงี้ย
มีคนบอกว่าอ้อนแบบนี้ละลายไปหมดแล้ว
ใครจิกหมอนหรือยังนะ
เอาละพี่ต้องตาอยากรู้ว่ามีใครจิกหมอนบ้างหรือยังคะ
เนี่ยผมกำลังจะจิกกล่องให้ตอนเนี้ยผมผมขืนตัวเองเนี่ย
มีคนบอกถ้าเขินน่ารักมากเว้
เออ
ยเอาละเอาละคิดว่ากล่องมิโซน่าจะบุบก็เลยอันนี้ละค่ะ
เนี่ยนะผมจะทุบแล้วผมกำลังขืนตัวเอง สามกระปุกนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าผมได้แล้ว มีพี่เฟิร์สกับแม่เลยนะ
เฟิร์สแม่แม่มอน
กับแม่มอนสั่งให้ผมแล้วนะครับเนี่ยผมได้ไปแล้วหก
หกกระปุก
ผมจะกิน
หกกระปุกค่ะเดี๋ยวกิ๊ก
ผมจะกินเช้าสองเย็นสองเลย
เดี๋ยวกิ๊กส่งให้เพิ่มด้วยเดี๋ยวกิ๊กส่งให้เพิ่มอีกเป็นสิบกระปุกเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยโอ้สิบกระปุกเลยครับ
ทานเลยเลยค่ะ
ถ้าเกิดแบบว่าเจอผมหน้าเวทีแล้วแบบว่าผมแบบผิวขาวใสมีออร่าเนี่ยไม่ต้องสืบนะครับหลังจากเนี้ยบอกเลย ไม่มีหมอนให้จริงผมจะแทะโต๊ะแล้วตอนเนี้ย โต๊ะนี้อาจจะบิน
ไม่คือพี่ท็อปหน้าแดงอยู่คนเดียวพี่ต้องตาดูแลหน่อยค่ะพี่ต้องตาดูแลหน่อย
มีใครอยากเห็นพระเอกเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็น brand ambassador
brand ambassador เหมือนน้องโกกีไหมคะ
เออ
ถ้าอยากถ้าอยากเห็นก็ต้องกดตะกร้ากันเยอะ
กดซื้อกันไปเยอะๆแล้วก็ จะได้ซื้อซ้ำเนี่ยผมถ้าเกิดทุกคนซื้อไปเยอะนะ ผมจะได้เป็นแน่นอนเพราะทุกคนจะซื้อซ้ำเพราะของผลิตภัณฑ์เขาดีจริงนะฮะ
ๆใช่
อยากเห็นนะ
นี่ ใช่ตัวนี้เราไปพัฒคือตัวนี้ค่ะกิ๊กเอาไปพัฒนาสูตรที่แลบเกาหลีใช่คือเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเรื่องเกาหลีผิวพรรณเอ้ยนวัตกรรมเอ้ยเขาคือสุดยอดมาก
อือฮึ ใช่ คือ number อยู่แล้วอันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะแต่โจทย์ก็คืออากาศบ้านเขากับบ้านเราไม่เหมือนกันพี่ท็อปใช่ค่ะก็เลยต้องบอกเขาว่าเออเนี่ยแบบถ้าสมมติว่ากิ๊กกินกิ๊กเป็นคนดำกรรมพันธุ์นะถ้ากิ๊กกินแล้วผิวกิ๊กใสขึ้นอะพี่ๆคนอื่นกินยังไงก็ผิวดีใช่ค่ะแล้วบ้านเราร้อนมากนะคะมี
ต่างกันมาก ก็ต้องดีถูกไหม
พี เอ็ม ด้วยก็เลยให้โจทย์เขาไปอะค่ะ test มานานมากจนได้สูตรนี้เสร็จแล้วก็เลยซื้อลิขสิทธิ์สูตรนี้มาผลิตที่ไทย
อืม อื
ใช่เพื่อเพื่อที่จะได้ขายในราคาที่จับต้องได้
ม อืม
เพราะไม่อย่างนั้นถ้าผลิตที่นู่นนำเข้ามาภาษีเอยมันจะขายเป็นพันเลยใช่
อืมอืมอืม
ค่ะวันนี้ก็คือให้ในราคานี้เลยพี่ๆ
ครับ หนึ่งกระปุกนะครับใครที่ยังลังเลใจอยู่นะครับยังไม่กล้า เชื่อก็ลองไปหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทลองก่อนก็ได้ไม่เสียหายสิ่งที่คุณวิตามินที่คุณทานเข้าไปมันเป็นวิตามินที่ดีต่อผิวมากๆแน่นอนซื้อไปกินน่ะมีแต่ดีกับดีครับพูดเลยถ้าเกิดใครที่เออตัดสินใจแล้วว่าเออดีแน่ๆไปดูรีวิวมาแล้วไปอ่านสรรพคุณมาแล้วโอเคดีตอบโจทย์สำหรับผิวเราสั่งไปเลยครับสองกระปุกหรือสามกระปุกเป็นโปรโมชั่นนะครับสองกระปุกเจ็ดร้อยแปดสิบ สามกระปุกโคตรคุ้มเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครที่ไปศึกษาสรรพคุณมาแล้วเนี่ยแล้วคิดว่าอ่าตอบโจทย์เราตอนนี้ผิวสุขภาพไม่ดีเลยเหมือนจะเป็นฝ้าด้วยแล้วก็ออกแดดบ่อยทำงานกลางแดดบ่อยอย่างเงี้ย ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องลังเลนะครับซื้อได้เลย
ร้องเพลงยังไม่เขินเท่าขายของพี่ท็อปบอก
ที่ เราเองยังไม่ยังไม่เกิดจะขายของเลยนะครับ อืม
ดูไปยิ้มไป มีคนชอบรอยยิ้มพี่ท็อปเยอะนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงใช่ไหมคะพี่ต้องตา
อืม
ใช่
เขาชอบรอยยิ้มพี่ท็อปกันนะ
ยิ้มพิมพ์ใจไง
ยิ้มพิมพ์ใจ
รอยยิ้มพิมพ์ใจนะครับ
ดูโกกิสิยังไปไม่เป็นเลย
เอาจริงผมก็ชอบรอยยิ้มตัวเองนะ นะ
ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ว่าตัวเองยิ้มหวานหรืออะไรผมว่าผมเวลาผมยิ้มอ่ะผมเป็นคนยิ้มกว้างแล้วมันดูสะใจดีเวลายิ้มอ่ะจริงๆมันดูแบบยิ้มแบบ
เห็นเห็นฟันทุกเล่มไง
ใช่มันดูสะใจดีซาดิสไปปะเนี่ย คำพูดดูซาดิสเนาะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ
พี่ท็อปประกวดชิงช้าสวรรค์มาก่อน
ใช่
ใช่ไหมเอ้ย
ประกวดชิงช้าสวรรค์มาก่อน
ไปดูมาเมื่อคืนแบบเอ้ยพี่ท็อปประกวดชิงช้าสวรรค์
เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว <laughs> ตั้งแต่ชิงช้าสวรรค์ปีที่เจ็ด
ปีที่ตั้งแต่อยู่ช่องช่องเก้าป่ะคะสมัยช่องเก้า
แต่ปีห้าหรือปีเจ็ดนะพี่ผมไป ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ช่องเก้าเลยตั้งแต่ออกช่องเก้าช่วงนั้นคือแบบว่าทุกวันเสาร์ต้องมามานั่งดูทีวีรายการชิงช้าสวรรค์มารอดูตัวเองแล้วก็รอดูโรงเรียนอื่นที่เป็นคู่แข่งด้วย
ถูก นี่ เรื่องอื่นด้วยนี่
สนุกมากโอ้คิดถึงเลยอ่ะ
แบบ
บ่งบอกอายุเวอร์คุยเรื่องนี้
บอกบอกอายุเวอร์
โอ้คนขายอายุเท่ากับยี่สิบเลยจ้าไม่ออน
โอ้ขอบคุณ ขอบคุณมากครับแม่
ยิ้มแบบสะใจก็มามีคนคอมเมนต์
ยิ้มแบบสะใจยิ้มแบบสะใจ
ใครที่กดใส่ตะกร้าไว้อย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะ
อย่าลืมอย่าลืมชำระเงินนะคะพี่ท็อปจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยจากที่ขายเพราะว่าพี่ท็อปปักตะกร้าบนแบรนด์
อ่า
ใช่
ใช่ค่ะ
เห็นได้ค่าคอมเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่กด ตะกร้าไปแล้วเนี่ยไปชำระเงินด้วยนะครับอย่าลืมนะ เซ็นไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนเซ็นไม่ได้ดิเซ็นไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน
เซน ภาษาโคราชเขาพูดประมาณไหนพี่ท็อปขายเป็นภาษาโคราชได้ไหมคะ
ภาษาโคราชเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มันจะเขินตัวเองเลย
อ่า เป็นเป็น
อย่าเขินอย่าเขินเลยนะ ขายเป็นภาษาโคราชแม่แม่อยากได้ยินไหมเดี๋ยวกิ๊กจะให้พี่ท็อปขายเป็นภาษาโคราช
เป็น เป็น เอาจริงเป็นคนโคราชที่แบบว่าไม่ค่อยได้พูดภาษาโคราชเลยแต่ชอบนะ
ใช่เป็นเป็น
ชอบภาษาโคราช
มันมีสำเนียงที่แบบมันมีแบบ
เป็นเอกลักษณ์
มันเลย
มันเป็นใช่
เป็นสำเนียงเอกลักษณ์ของจังหวัดตัวเองเป็นศัพท์เฉพาะสำหรับอ่าอันนี้ด้วย
ใช่ อ่ะเริ่มเลยไหมคะ
อ่าจะพูดเป็นภาษาโคราชแล้วนะ เอาสวัสสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมท็อปนรากร จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้พี่น้องได้กิน นี่นะให้พี่น้องได้กิน
เริ่มมาละ
มีมีอาหารเสริมนี่มีโซ กับพี่น้องกินตอนเช้าสองเม็ด ตอนเย็นสองเม็ดนะครับก่อนนอนตอนเย็นคือก่อนนอนกินวันละสี่แคปซูลนี่จะทำให้พี่น้องนี่หน้าเด็กลงหน้าแบบใสเลยเด้จริงๆแบบว่าแบบหล่อสวยกันเลย แนมมาแต่ไกลนี่แบบไม่ต้องสืบเลยว่าแบบเป็นคนแบบผิวดีแน่นอนเพราะฉะนั้นซื้อไปกินเด้อมันจะทำให้ทุกคนผิวดีนั่นแหละ กินกันหลายๆกินเข่าน้ำ
เดี๋ยว
เข่าน้ำ
กินข้าวเรา
ได้ไหม
ได้ได้ไหมหนูว่าได้นะคะ
อ๋อ ใจจะขาดอะขืนตัวเองขืนตัวเองพูดภาษาโคราช
มีพี่ เฟิร์สบอกว่าภาษาสี่คิ้วเหรอคะ
ใช่เพราะเขาเป็นคนสีคิ้ว
อ๋อ